วิญญาณไม่ใช่สิ่งที่ท่องเที่ยว สาติ ได้ยินว่าเธอมีทิฏฐิอันชั่วเห็นปานนี้ เกิดขึ้นว่า เราย่อมรู้ทั่วถึงธรรม ตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วว่า วิญญาณนี้นั่นแหละย่อมแล่นไป ย่อมท่องเที่ยวไป หาใช่สิ่งอื่นไม่ดังนี้จริงหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมรู้ทั่วถึงธรรม ตามที่พระผู้มีพระภาค ทรงแสดงแล้วว่า วิญญาณนี้แหละย่อมแล่นไป ย่อมท่องเที่ยวไป หาใช่สิ่งอื่นไม่ดังนี้ จริง สาติ วิญญาณนั้นเป็นอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สภาวะที่พูดได้ รับรู้ได้ ย่อมเสวยวิบาก ของกรรมทั้งหลายทั้งส่วนดี ทั้งส่วนชั่วในที่นั้นๆนั่นเป็นวิญญาณ โมฆะบุรุษ เธอรู้ทั่วถึงธรรมอย่างนี้ ที่เราแสดงแล้วแก่ใครเล่า โมฆะบุรุษ วิญญาณ เป็นปฏิจจสมุปปนธรรม คือสิ่งที่อาศัยปัจจัยแล้วเกิดขึ้น เราได้กล่าวแล้วโดยอเนกปริยาย ถ้าเว้นจากปัจจัยแล้ว ความที่เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ มิได้มี ดังนี้มิใช่หรือ โมฆะบุรุษ ก็เมื่อเป็นดังนั้น เธอกล่าวตู่เราด้วยทิฏฐิ ที่ตนถือชั่วแล้ว โมฆะบุรุษ ก็ความเห็นนั้นของเธอ จักเป็นไปเพื่อความทุกข์ ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนาน ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอ จะสำคัญความนั้นเป็นอย่างไร ภิกษุสาติเกวัตบุตรนี้ จะเป็นผู้ทำความเจริญในธรรมวินัยนี้ ได้บ้างหรือไม่ ข้อนี้จะมีได้อย่างไร ข้อนี้มีไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะ เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลอย่างนี้แล้ว ภิกษุสาติเกวัตบุตร นั่งนิ่ง เก้อเขิน คอตก ก้มหน้า ซบเซา ไม่มีปฏิภาณ พระผู้มีพระภาคทอดพระเนตรเห็นดังนี้แล้ว ได้ตรัสว่า โมฆะบุรุษ เธอจักปรากฏด้วยทิฏฐิอันชั่วของตนนั้น เราจักสอบถามภิกษุทั้งหลายในที่นี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอย่อมรู้ทั่วถึงธรรม ที่เราแสดงแล้วเหมือนสาติภิกษุ กล่าวตู่เราด้วย ขุดตนเสียด้วย จะประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วย เพราะทิฏฐิที่ตนถือชั่ว แล้วดังนี้หรือ ข้อนี้ไม่มีเลยพระเจ้าค่ะ เพราะวิญญาณอาศัยปัจจัยแล้วเกิดขึ้น พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วแก่พวกข้าพระองค์ โดยอเนกปริยาย ถ้าเว้นจากปัจจัยแล้ว ความเกิดแห่งวิญญาณมิได้มี ภิกษุทั้งหลาย ดีละ พวกเธอรู้ทั่วถึงธรรมที่เราแสดงอย่างนี้ ถูกแล้ว ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณ อาศัยปัจจัยแล้วเกิดขึ้น เราได้กล่าวแล้วโดยอเนกปริยาย ถ้าเว้นจากปัจจัยแล้ว ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณมิได้มี แต่ภิกษุสาติเกวัตบุตรนี้ กล่าวตู่เราด้วย ขุดตนเสียด้วย จะประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วย เพราะทิฏฐิที่ตนถือชั่วแล้ว ความเห็นนั้นของโมฆะบุรุษนั้น จักเป็นไปเพื่อความทุกข์ ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณ อาศัยปัจจัยใดๆเกิดขึ้น ก็ถึงความนับด้วยปัจจัยนั้นๆ วิญญาณอาศัยจักษุและรูปทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่าจักษุวิญญาณ วิญญาณอาศัยโสตะและเสียงทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่าโสตวิญญาณ วิญญาณอาศัยฆานะและกลิ่นทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่าฆานวิญญาณ วิญญาณอาศัยชิวหาและรสทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่าชิวหาวิญญาณ วิญญาณอาศัยกายและโผฏฐัพพะทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่ากายวิญญาณ วิญญาณอาศัยมนะและธรรมทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่ามโนวิญญาณ เปรียบเหมือนไฟอาศัยเชื้อใดๆติดขึ้น ก็ถึงความนับด้วยเชื้อนั้นๆ ไฟอาศัยไม้ติดขึ้น ก็ถึงความนับว่าไฟไม้ ไฟอาศัยป่าติดขึ้น ก็ถึงความนับว่าไฟป่า ไฟอาศัยหญ้าติดขึ้น ก็ถึงความนับว่าไฟหญ้า ไฟอาศัยโคมัยติดขึ้น ก็ถึงความนับว่าไฟโคมัย ไฟอาศัยแกบติดขึ้น ก็ถึงความนับว่าไฟแกบ ไฟอาศัยหยากเหยื่อติดขึ้น ก็ถึงความนับว่าไฟหยากเหยื่อ ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นก็เหมือนกัน วิญญาณอาศัยปัจจัยใดๆเกิดขึ้น ก็ถึงความนับด้วยปัจจัยนั้นๆ วิญญาณอาศัยจักษุและรูปทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่าจักษุวิญญาณ วิญญาณอาศัยโสตะและเสียงทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่าโสตะวิญญาณ วิญญาณอาศัยฆานะและกลิ่นทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่าฆานวิญญาณ วิญญาณอาศัยชิวหาและรสทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่าชิวหาวิญญาณ วิญญาณอาศัยกายและโผฏฐัพพะทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่ากายวิญญาณ วิญญาณอาศัยมนะและธรรมทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่ามโนวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายย่อมเห็นขันธ์ห้าที่เกิดขึ้นแล้วหรือไม่ เห็นพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายย่อมเห็นว่าขันธ์ห้านั้นเกิดขึ้นเพราะอาศัยเช่นนั้นหรือ เห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายย่อมเห็นว่าขันธ์ห้านั้นมีความดับเป็นธรรมดา เพราะความดับแห่งอาหารเช่นนั้นหรือ เห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ความสงสัยย่อมเกิดขึ้นเพราะความเคลือบแคลงว่า ขันธ์ห้านี้มีอยู่หรือไม่หนอ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ความสงสัยย่อมเกิดขึ้นเพราะความเคลือบแคลงว่า ขันธ์ห้าเกิดขึ้นเพราะอาหารนั้นหรือไม่หนอ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ความสงสัยย่อมเกิดขึ้นเพราะความเคลือบแคลงว่า ขันธ์ห้านั้นมีความดับเป็นธรรมดา เพราะความดับแห่งอาหารนั้นหรือไม่หนอ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า บุคคลเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า ขันธ์ห้านี้เกิดขึ้นแล้ว ย่อมละความสงสัยที่เกิดขึ้นเสียได้เช่นนั้นหรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า บุคคลเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง ว่าขันธ์ห้าเกิดเพราะอาหารนั้น ย่อมละความสงสัยที่เกิดขึ้นเสียได้เช่นนั้นหรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า บุคคลเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า ขันธ์ห้านั้น มีความดับเป็นธรรมดา เพราะความดับแห่งอาหารนั้น ย่อมละความสงสัยที่เกิดขึ้นเสียได้หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายหมดความสงสัยในข้อว่า ขันธ์ห้านี้เกิดแล้วแม้ดังนี้หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายหมดความสงสัยในข้อว่า ขันธ์ห้าเกิดเพราะอาหารนั้น แม้ดังนี้หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายหมดความสงสัยในข้อว่า ขันธ์ห้านั้นมีความดับเป็นธรรมดา เพราะความดับแห่งอาหารนั้นแม้ดังนี้หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายเห็นดีแล้วด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า ขันธ์ห้านี้เกิดแล้วดังนี้หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายเห็นดีแล้วด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า ขันธ์ห้าเกิดเพราะอาหารนั้น ดังนี้หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายเห็นดีแล้วด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า ขันธ์ห้านั้น มีความดับเป็นธรรมดา เพราะความดับแห่งอาหารนั้น ดังนี้หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า หากว่าเธอทั้งหลายพึงติดอยู่เพลินอยู่ ปรารถนาอยู่ ยึดถือเป็นของเราอยู่ ซึ่งทิฏฐินี้ อันบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างนี้ คือด้วยตัณหาและทิฏฐิ เธอทั้งหลายพึงรู้ทั่วถึงธรรม ที่เปรียบได้กับพ่วงแพ อันเราแสดงแล้วเพื่อประโยชน์ในอันสลัดออกมิใช่แสดงแล้วเพื่อประโยชน์ในอันถือไว้บ้างหรือหนอ ข้อนี้ไม่เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า หากว่าเธอทั้งหลายไม่ติดอยู่ ไม่เพลินอยู่ ไม่ปรารถนาอยู่ ไม่ยึดถือเป็นของเราอยู่ ซึ่งทิฏฐิอันบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างนี้ เธอทั้งหลายพึงรู้ทั่วถึงธรรมที่เปรียบได้กับพ่วงแพ อันเราแสดงแล้ว เพื่อประโยชน์ในอันสลัดออก ไม่ใช่แสดงแล้ว เพื่อประโยชน์อันถือไว้ บ้างหรือหนอ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เอวัง